ลูกอยู่ไหนหาไม่เจอ อยู่ในห้องปะ ช่วงนี้แปลกๆค่ะทุกคน
กินแล้ว อืมแล้วตัวใหญ่กินหรือยัง กินแล้วเหรอกินอะไรอ่ะ โอ้ทำกับข้าวเป็นด้วยเหรอ อืมทำอร่อยไหมขอกินบ้างสิ อืม อะไรนะ บา ใช่ อืม อะไรนะ บ้าใครก็จะมาถาม แล้วตัวใหญ่คิดถึงตัวเล็กไหม ก็คิดถึงเหมือนกัน อืม อะไรนะ ได้ ไม่ดอก ไม่ตัวใหญ่ก็ไปสิ ตัวเล็กไม่อยากไป ไม่ชอบมันร้อน ใช่ อืม เดี๋ยวต้องรอว่างๆนู่นอ่ะถึงจะได้ ใช่ อืม รู้แล้ว
<coughs> อุ้มลูก อ๋อ
อะไร
โอเค
ฮะ
คุยกับใครอยู่ลูก
อีสาน
ไปดิจะขายของ ไป
สบายเลย
คุยกับใครนะลูก
อีสานไง อะไรแม่
อืมหนูลูก
อะไร
คนที่มารับหนูหน้าปากซอยเนี่ย
อ่ะ
กับคนที่หนูไปพัทยาด้วยเนี่ย
อ่ะ
คือใคร
ทรายไง
อีทรายเพื่อนหนูเนี่ยเหรอ
เออ ทรายแล้วแม่ไม่เชื่ออะไรเนี่ยคือหนูเอาเพื่อนมายืนยันแล้วที่นอนนอนที่ไหนห้องอะไรหนูก็พูดไปที่ไหนหนูก็บอกรูปมันไม่มีลงเพราะว่าเพื่อนอะไปอังกฤษรูปยังไม่ได้ส่งมาส่งในโทรศัพท์ไม่ได้เพราะเดี๋ยวรูปมันแตก
แล้วไปเที่ยวเนี่ยไม่มีถ่ายรูปรวมกันเลยเหรอ
ก็ไปไปสามคนก็คือต้องผัดกันถ่ายถ่ายเซลฟี่มันไม่สวยไง
เสียงสั่นทำไม
อีกทีนึง
ไม่ได้สั่นนะ
อีทรายคือเพื่อนผู้หญิง
ทรายคือเพื่อนหนูแม่ที่หนูพามามันก็เป็นผู้หญิงไง
คือผู้หญิง ทรายคือทรายเพื่อนรักคนเดียวกัน
แม่ แม่ไม่เชื่อหนูตรงไหนเนี่ยตรงไหนที่มันไม่น่าเชื่อแม่พูดมาดิหนูอธิบายทุกอย่างตรงหมดแล้วนะ
ทำไมมึงต้องเสียงดังใส่แม่ด้วย
กล้าถามว่าตรงไหนเออแล้วล่าสุดมึงเรียกอีทรายว่าตัวใหญ่ตัวเล็กเหรอสรรพนามเขาเป็นตัวใหญ่มึงเป็นตัวเล็กเรียกอีทรายเหรอ
ฟ้า ก็เพื่อนก็เรียกปกติตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนเป็นฉายา บี หนึ่ง บี สอง งี้บูบูบีบีอะไรก็ว่ากันไป
มึงจะมาตัว
ตัวเล็กตัวน้อยหูแม่ไม่เชื่อ
ไม่ได้ได้มึงมานี่เลยมึง
อะไร
มึง
อ่ะ
มึงตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยมันมันมันกูว่ามันไม่ใช่ แล้วมึง
แล้วแม่ไม่เชื่อตรงไหน
มึงสงสารกูเหอะ
ทำไม
กูเนี่ยตัวเสือกทำงานหนักมากเลย มึงตอบเรื่องตัวเล็กตัวใหญ่ ตอบเรื่องนิสัยไม่ให้เคลียร์อีมะควิด